อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โอเค ตอนนี้พวกเราอยู่ใน map Tower Defense Simulator แล้ว ตอนนี้ผมมีตัวละครอยู่ 4 ตัวละคร แต่ว่า อันนี้เป็น part หนึ่งเพราะว่าคลิปแรก ไม่ได้ลงเพราะว่า ลืมเปิดไมค์คลิปนั้น ก็โทษทีนะคะที่ไม่ได้เล่นให้ดู เดี๋ยวผมจะไป เล่นให้ดูอีกรอบนึง ที่ ระดับแรกก็คือ Easy นะ ตอนนี้มี 4 ตัวละครแล้ว รายการเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้ให้ดู เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าผมจะไปเล่นระดับ 2 กัน ผมจะเล่นโซโล่นะ เล่นเดี่ยว นี่เลเวล 4 แล้วมา Tower Defense Simulator ไปลุยกันเลย โอเค เรื่องนี้ต้องเลือกด่านก่อน เอาด่านนี้แล้วกัน น่าจะสนุกดี ไป ตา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 มาละ ผีมาทางเดียวใช่ไหม ใช่โอ้โห แล้วเลือกมาทำไมเนี่ย ทางโคตรสั้นเลยทุกคน โอ้ ผมเลือกผิดด่านอะทุกคน เดี๋ยววางกัน นี่ ซอมบี้ มันคือซอมบี้นะทุกคน ซอมบี้มันจะมาแบบนี้ มาตามทางอะแล้วก็เข้าฐานเรา เพราะว่า part แรก <coughs> part แรกผมไม่ได้ อัดอะ คืออัดนั่นแหละแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์ไว้ ก็โทษที โทษทีนะ สำหรับใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นได้ ชื่อ map ว่า Tower Defense Simulator เป็น map Tower Defense ยุคแรกเลย ไปคิวเว็บ แล้วช่วงแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวางตัวใหม่ให้ดูเลยตัวนี้ วงไม่กว้างแต่ มัน damage แรง cooldown ก็เฉยๆนะครับตัวนี้ ไม่ได้ปลื้มมากตัวนี้ แต่ damage แรงแน่นอน มาแล้วมาแล้ว อุ้ย damage 6เลยนะคะตัวนี้ วง8 cooldown 1.6 วิ โอ้ย นี่เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ก่อน ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ฮะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ ตรงนี้ใช้500เหรียญรอวางก่อน รอเงินรอเงินเร็วเร็ว โอ้ย เพลงดังยังเลย มาเร็วมาเร็ววางวางได้แล้วมาวาง ตัวนี้ก็ วงก็เฉยๆแต่ damage แรง มันมาตัวนี้มาเป็นระเบิดนะฮะ นี่ damage 10เลยอ่ะโห cooldown ก็ 2.25 แล้วก็วงอยู่ที่ 11 นะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ต้องอัปเกรดจะอัปเกรดตัวนี้นี่ตัวนี้ cooldown ลดลงเหลือ 0.9 วิ ตีประมาณ 1 วิ ไปเร็วเร็วเร็ว ตัว snipe เนี่ยเขาวางด้านล่างไม่ได้นะวางตรงไหนไม่ได้เขาต้องวางด้านบน snipe เนี่ยตรงที่เป็นสีเขียวเนี่ยคือวางได้นะ snipe วางแล้วกัน snipe วางตรงนี้นี่ snipe เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ มันวงกว้างมาก แต่ถึงแม้จะวงกว้างก็ damage แรงด้วย แล้วก็ cooldown ถ้าตันนะ cooldown 2 วิ มานี่นี่ เมื่อกี้ผมลืมบอกเลยมันจะมีตัวเนี้ยเนี่ย ตัวนี้มันเป็นบอสนะ เป็น normal boss บอสธรรมดา ยิงเลยยิงเลย โอ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห เฮ้ย แป๊บนะ ผมขอวางตรงนี้ก่อน ขายเร็วๆ ก่อนที่มันจะเข้าฐานของเรา ตายยัง เฮ้ยเดี๋ยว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  เร็วเร็วเร็วอัพเร็ว โอเคเกือบตายละ เร็วเร็วเร็วผมต้องไปเอาเก็บต่อเดี๋ยวมันจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยว อัพเร็วอัพเร็ว โอ้ยไม่ทันอ่ะ เฮ้ยไม่นะ โอ้แม่เจ้า มา โอ้เลือดเหลือนิดเดียวว่าให้ลงมืออีก โอเค ไม่เป็นไรถือว่าผมรีวิวแล้วกันเพราะว่าด่านนี้ผมเล่นไปแล้ว เว็บที่10มาแล้ว ตัวนี้รอเกตตัวนี้ เนี่ยอัปเกรดได้แล้วเกต ตัวนี้ดู อัปเกรดให้เราไว้ 4,000 แล้วก็ damage 10 cooldown 0.75 วง 9 แต่ตอนนี้ตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวลืมขายตรงนี้ โหมันเปลืองมากทุกคน โอ้โห แค่นี้มันยังเหลือไว้ให้ผมมาดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนนะมันจะอึดไปไหนในตัวนี้ เออตายแล้วที ผมเลือกด่านมาผิดอ่ะ ไม่เป็นไร ว่าเป็นระดับ easy ง่าย ทีผมเอาเกียร์ตัวนี้เลยตัว snipe damage จะได้แรงๆหน่อย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมจะมา ลองเล่นให้ดูแล้วก็ระดับต่อไปนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะเป็นระดับ เหมือนจะเป็นปานกลาง นี่ก็จะให้ skip wave อย่างเดียวเลย เฮ้ยยิงเร็วยิงเร็ว โอ้โห เร็วยิงมันเร็ว ยิงมันยิงมันเร็วให้มันตายเร็วๆ ขาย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 แล้วก็มาอัปเกรด นี่เลย แล้วก็รออัปเกรดตัวพวกนี้ต่อ เหมือนผมจะต้องวางให้มันเยอะๆหน่อย จะได้รอด อุ้ยอุ้ยนี่ตัวนี้เป็นกระดูกเป็นกึ่งซอมบี้กึ่งกระดูก skeleton นั่นแหละกระดูกอะ เดี๋ยวมันจะมี เว็บไหนไม่รู้จะมี mutant ผมจะเรียกมันว่า mutant นะมันเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้อัปเกรดเอ้ยลืมอัปเกรดตัวนี้ เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ก่อนแล้วกันขั้นสุดท้ายแล้ว damage จะไปถึง15แล้วก็วง10 cooldown 0.6หน้านี้ ถ้าผมอัพขั้นต่อไป แต่ละตัว damage แรงๆทั้งนั้นเลย ผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะเพราะว่าผมจะต้องฟาร์มเหรียญไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อตัวต่างๆมา เพื่อมาเล่นเดี๋ยวในระดับต่อไปผมจะ ฟาร์มวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะซื้อตัวใหม่ๆไป เล่นในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ wave 15แล้วค่ะอีก10 wave เพราะว่ามี25 wave นี่ตัวนี้ full แล้ว นี่ โหดโหดเอาเรื่องอยู่เอาเรื่อง ตัวนี้เหลือขั้นสุดท้ายแล้วขั้นสุดท้ายแพงกว่าเพื่อนเลย แต่โหดนะ damage 50เลยอะ มันเป็นระเบิดนี่ครับทุกคนมันเป็น จริงๆตอนแรกมันใช้ระเบิดแหละแต่ตอนนี้มันใช้ปืนละเป็นปืน นี่อัปเกรดนี่ โหดแน่นอนทางนี้ วง15 cooldown 1.5 damage 50บอกเลยอย่างโหดครับตัวนี้ เอาเลยนี่วางตรงนี้ เกรดอัปเกรด อุ้ยตัวนี้มี5นี่อันนี้เนี่ย mutant ที่ผมเรียกมันว่า mutant เพราะว่ามันหน้าตาเหมือน ใน Minecraft อะที่มันเป็น mod อะ mutant ซอมบี้อะ แต่ตอนนี้จะเอาอยู่ไหม ก็ต้องรอดูครับ ผมคิดว่าไม่เอาไม่อยู่แน่เลยวะ โอ้ยอัปเกรดไม่ได้อีก มาอัปเกรดเร็วรีบฆ่ามันเร็ว เอาเข้าฐานตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกครับไป เอามันเข้าฐานไปแล้ว เดี๋ยว ไม่เป็นไร ตอนนี้ฐานแตกอะโอ้ ทุกคน แต่ตานี้ไม่เป็นไรเพราะว่า มันเป็นแค่ เริ่มต้น แต่ว่าผมเอาตัวมาให้ดูเฉยๆว่ามันโหดขนาดไหน เดี๋ยว เอาไว้ตาหน้าผมจะมาเล่น ระดับ easy แบบจริงจังให้ดูแต่ว่าคลิปหน้าผมจะไปลงระดับ normal ก่อน แล้วเอาไว้อีกคลิปหนึ่งผมจะมาลงด่านนี้ให้ดูแบบจริงจังว่าแต่ละตัวมียังไงบ้าง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ